โอนเงินเฟสแรกแล้วหากขึ้นไม่ผ่านเหลือโอกาส 3 ครั้ง กลุ่มเปราะบางรีบผูกพร้อมเพย์รอรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตตามคิว พร้อมย้ำหากโอนเงินครั้งแรกไม่สำเร็จยังมีโอกาสแก้ไขบัญชีเพื่อรอรับเงินอีก 3 ครั้ง โครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตกระทรวงการคลังได้เตรียมการโอนเงินเข้าบัญชีผู้ได้รับสิทธิ์โครงการเฟสแรก 14.5 ล้านคน ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการ ซึ่งได้กำหนดระยะเวลาการโอนเข้าสู่ระบบพร้อมเพย์ตามหมายเลขบัตรประชาชน โดยผู้พิการจะได้รับสิทธิ์ก่อนดังนี้ วันนี้ วันที่ 25 กันยายน 2567 ผู้พิการและผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เลขหลังบัตรประชาชนเลข 0 วันที่ 26 กันยายน 2567 ผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขหลังบัตรประชาชนเลข 1 เลข 2 และเลข 3 วันที่ 27 กันยายน 2567 ผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขหลังบัตรประชาชนเลข 4 เลข 5 เลข 6 และเลข 7 วันที่ 30 กันยายน 2567 ผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขหลังบัตรประชาชนเลข 8 และเลข 9 สำหรับการจัดวันโอนเงินตั้งใจไม่ให้กระทบกับการจ่ายเงินเดือนและที่ข้ามไปจ่ายวันที่ 30 กันยา เพราะวันที่ 28-29 กันยาเป็นวันเสาร์และอาทิตย์ โดยจะจ่ายเงินได้วันละ 4-5 ล้านคน ล่าสุดวันที่ 17 กันยายน นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเผยว่า กระบวนการโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ได้ให้กลุ่มเปราะบางนั้น หากใครที่บัญชีมีปัญหา คือพอถึงวันโอน 25-30 กันยายน 2567 แล้วไม่ผ่าน จะมีการโอนซ้ำหรือที่เราเรียกว่ารีทายอีก 3 ครั้ง ซึ่งหากโอนเงินไม่สำเร็จในครั้งแรกจะมีการดำเนินการจ่ายเงินซ้ำให้แก่กลุ่มเป้าหมายดังกล่าวจำนวน 3 ครั้ง ดังนี้ การโอนซ้ำครั้งที่ 1 ภายในวันที่ 22 ตุลาคม 2567 การโอนซ้ำครั้งที่ 2 ภายในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 และการโอนซ้ำครั้งที่ 3 ภายในวันที่ 22 ธันวาคม 2567 ทั้งนี้หากเมื่อพ้นกำหนดการโอนซ้ำทั้ง 3 ครั้งแล้วจะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายและถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์จะรับเงินภายใต้โครงการ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังประกาศเลื่อนแจ้งรับสิทธิ์เงิน 10,000 สำหรับกลุ่มเฟสที่ 2 วันที่ 22 กันยาออกไปก่อน และ 16 กันยาก็เลื่อนลงทะเบียนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนออกไปเช่นกัน นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าประกาศรับสิทธิ์นั้นจะเลื่อนประกาศวันที่ 22 ออกไปก่อน พร้อมทั้งเลื่อนการเปิดลงทะเบียนสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนผ่าน 3 ธนาคารหลักได้แก่ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ และธนาคารอาคารสงเคราะห์ ซึ่งมีกำหนดเดิมจะเริ่มเปิด 16 กันยาเช่นกัน เพราะฉะนั้น ของที่จะประกาศวันที่ 22 กันยาแล้วก็ของที่ คนที่จะลงทะเบียนไม่มีสมาร์ทโฟนวันที่ 16 กันยาก็ต้องถูกเลื่อนออกไปก่อนทั้ง 2 กลุ่มนะครับ เนื่องจากต้องรอให้กระบวนการการจ่ายเงินในเฟสแรกของกลุ่มเปราะบางก็คือกลุ่มที่ ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการจำนวน 14.5 ล้านคนเสร็จสิ้นก่อน สำหรับคุณสมบัติและข้อกำหนดของการเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทสำหรับประชาชน ก็มีดังนี้เป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านสัญชาติไทยมีอายุตั้งแต่ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ปิดรับสมัครไม่เป็นผู้มีรายได้เกิน 840,000 บาทต่อปี ของปี 2566 โดยกรมสรรพากรประมวลผลข้อมูลผู้มีรายได้ 7 วันก่อนเปิดลงทะเบียนโครงการ สำหรับเงินฝากไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจณวันที่ 31 มีนาคม 2567 รวมกันเกิน 500,000 บาท โดยเป็นการตรวจสอบเงินฝากจำนวน 6 ประเภทได้แก่เงินฝากกระแสรายวันการเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำบัตรเงินฝากใบรับฝากเงินผลิตภัณฑ์เงินฝากในชื่อเรียกอื่นใดที่มีลักษณะเดียวกัน ส่วนเงื่อนไขข้อห้ามต้องไม่เป็นผู้ที่มีสถานะดังนี้ผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกคืนเงินในมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐ ผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการและโครงการอื่นๆของรัฐ